โอเคนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะ ลองเอาเฟนริว ผมจะลองเอาไอ้เฟนริวนะ แล้วอันนี้ผมต้องยิงกระจายอย่างเงี้ยเอ้ยเฟนริวก็มี skill อันนี้เหมือนกัน skill ลงพื้นเหมือนกันนะครับโอ้120เลยนะ120 M นี่ไง skill ลงพื้นก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ไง อีดอกดอก นี่ไงจะไปไหนล่ะเพื่อน buff โอ้โหมาถึงก็ปลดอาวุธผมเลยเหรอ โอ้โห อ๋อผมลืมกดธาตุนี่หว่า มันแล้วมันเป็นธาตุน้ำผมต้องกดธาตุลมว่ะ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่ไงครับเฮ้ยเฟนริวก็เอาว่ะ สุดจัด เฮ้ยเฟนริวก็ธรรมดาที่ไหนอะครับ แล้วเมื่อกี้นี่มันเป็นธาตุน้ำนะอันนี้คือผมยิงธาตุน้ำนะครับไปดูผมจะไปยิงธาตุอื่น ว่ามันจะโหดแค่ไหนอันนี้คือผมยิงธาตุน้ำนะ เย็ดขี้เดี๋ยวผมอันนี้คือรูน77นะครับ คือรูน77เลยนะครับ เมื่อกี้นี่ผมยิงธาตุน้ำนะโคตรแรง สุดจัดเลยว่ะ ผมอาจจะยิงไวหน่อยนะครับเพราะว่าผมมีการ์ดบอสยิง ไอ้500นะครับปกติมันยิงได้480ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือผมยิง500เลยนะครับ มาละ โอ้ 100M 100M นะครับ150M 150แรงมากแรงจัดๆเลยว่ะ แต่ต้องดูวันด้วยนะครับ วันที่ มันมีเกาะมีอะไรแล้วก็จะยากหน่อยนะครับวันนี้อาจจะง่ายๆนะครับวันนี้อาจจะง่ายๆเดี๋ยวผมจะลองคอมโบ เซตหนึ่งแล้วกัน buff ปึ๊บ buff แล้วเรากด buff นี้อีกรอบหนึ่งปึ๊บแล้วก็วาง ปึ๊บ ยิง 200 M โอ้โหยิง200 229 M อ่ะโอ้โหแรงจัด แรงมาก โคตรแรง นะครับ อันนี้คือของที่ผมใส่นะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ เป็น 7/7 นะ ตัววานี่ต้อง 7/7 เท่านั้นนะครับถ้าไม่ 7/7 นี้ผมบอกเลยว่าโคตรเบา คือเบามากนะครับ อันนี้คือ รูนนะครับ เห็นไหม ถ้าเราได้ 77 นะครับ มันจะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกเท่านึงสมมุติเพื่อนๆยิง 100M ก็จะเป็น 200M ยิง 1000M ก็จะเป็น 2000M ขนาดนั้นเลยนะครับ ยิงแรงมาก แต่ถ้าใครยังไม่มี 77 ก็ ทำให้มันได้ 4/7 นะครับ เมื่อเราปลดเลเวล 4/7 ปกติเราจะยิง 4 ครั้ง แล้วมันก็จะ damage แรงขึ้นมาอีก เป็น damage ไอ้โจมตีบวกเพิ่มไปอีกใช่ไหมครับ มันจะลดเหลือแค่ 3 ครั้งเอง เรายิง 3 ครั้งมันก็จะขึ้น damage ปึ้มปึ้มปึ้ม นั่นแหละครับ ของผมนี่ ออกไว นะครับ ผมเน้นออกไวนะ เพราะว่าเรายิงปกติมันแค่หลัก M เองนะครับ มันเบามาก นะ ผมก็เลยซื้อการ์ด ทะลุขีดจำกัดมาเพิ่มมาอีก 20% ก็เป็น ยิงไว 500 นะครับ 500% นะ โคตรโหด นี่ครับการ์ดใบนี้ เป็นการ์ดใบนี้นะ เห็นไหม มันจะทะลุขีดจำกัด ไปอีก 20% นะครับ 350M เอง คุ้มนะ ใส่ใบนี้คุ้ม ไม่ต้องเอาการ์ดดูดเลือดมานะครับ เรามี skill ดูดเลือดอยู่ skill หนึ่ง ก็คือ skill นี้ เป็น skill นี้นะครับ ดูดเลือด เราจะดูดเลือดนะครับ แล้วก็เป็นอมตะ นะครับ เป็นอมตะประมาณ 1 วิ ประมาณ 1 วิเนี่ย ประมาณแป๊บเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู ปึ้ม เห็นไหม เป็นอมตะ แล้วก็หายตัวด้วยนะครับ ช่วงเราเป็นอมตะนี่โอ้โห สบายยืนชิวนะครับ แล้วก็มี HP เด้งนะครับ ทีละ 200,000 นะ HP ผมเท่าไหร่ HP ผม 800,000 นะครับ ก็กด ทำไมผมถึงมี 3 ปกติมันมีแค่ 2 นะครับ เห็นไหม มันจะกดได้ 2 ครั้ง ทำไมถึงมี 3 นะครับ เพราะว่าเราอัพอาวุธขั้นสุด เห็นไหม เมื่อเราอัพขั้นสุดปุ๊บ เราก็จะได้เป็น 3 นะครับ เพิ่มเป็น 3 ดีมาก skill นี้ดีมาก เอาไว้ตอนเราแบบ โดน damage โดนอะไร เรากดปึ้ม skill แล้วก็วิ่งหนีนะครับ หายตัวได้ด้วยนะ ดีมากนะครับ skill นี้ สุดจัดเลย เอาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันปิดท้าย status ผมอัพก็ผมเน้น AGI นะครับลง AGI เยอะเพราะว่าผมจะดัน ยิงไวให้ไม่ได้500นะครับทำไมผมถึงดันยิงไว เพราะว่าผมถ้าเรายิงไวขึ้น damage ก็จะออกบ่อยขึ้นนะครับมัน damage ก็จะได้เยอะกว่าคนที่ยิง480นะครับ นะ ผมลองแล้วนะครับ damage ถ้าเพื่อนๆยิงปกติอ่ะมันเบาเฟริวเบานะครับไม่เหมือนพวก snipe อะไรพวกนี้นะครับ มันอาศัย damage ที่มันจะ โบนัสเป็น damage โบนัส นะครับอาศัยพวกนั้นเราก็ทำให้เรายิงไวขึ้น เราต้องยิงไวๆอ่ะ เพื่อให้ damage โบนัสเราได้เยอะ นะครับ อ่ะมาอีกแล้วไอ้นี้ ไอ้วงกลมเนี่ย <laughs> แต่เรามีอันนี้อยู่ นี่ไงสไลด์มา เฮ้ย ผมก็มี skill วางพื้นเหมือนกันนะเพี้ยน อีกรอบนึงตึ้มเรียบร้อยเดี๋ยวผมลองอันนี้ดูนะ เดี๋ยวผมลอง skill ผมว่าไม่น่าได้ว่ะ ลองปล่อยมาได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ มันต้องเป็น skill แบบกระจายอะลงพื้นอย่างเงี้ย โอ้ต้องกดกี่ครั้งเนี่ย ต้องรอ โอ้โหจบแล้วทีเนี้ย <laughs> กดผิดเลย เอ้า มันต้องหันหน้า มันต้องหันหน้า ด้วยนะครับถ้าหันไม่โดนมันก็ไม่โดนนะ โอเคมาละ ตัวนี้ก็ประมาณ 160M อันก็จะปล่อยหมาไปกัดด้วยเดี๋ยวผมดูก่อนหมากัดเท่าไหร่ 75M อ่ะ โอ้โห 70M อ่ะหมากัดโคตรแรง หมากัดโคตรแรงเลยนะครับ แล้วต้องกด skill นี้แบบ แรงด้วยนะครับ skill เนี่ย นู่นนะ 200M อ่ะไม่ได้เบาๆนะครับเนี่ย เห็นไหมเรายิงเรื่อยๆนี่แรงมาก โอ้สูตรจัด เนี่ย โอ้ตก10 อัน <laughs> ตก10อันน่ะเมื่อกี้ โคตรโหด skill auto ผมเซตไว้แค่2 skill นี้นะครับ อันนี้เป็น skill ที่มันจะเพิ่มระยะยิงเราแรงๆนะครับ อันนี้จะเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุน้ำ เราจะโจมตีธาตุน้ำแรงขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็น skill ที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะปล่อยหมา อันนี้แรงมากเหมือนกันนะครับ ปล่อยหมาไปกัดเนี่ยแรงมาก นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ไปดูในเพจได้นะครับ ถ้ายังไม่เห็นก็แปลว่าผมยังไม่ได้โพสต์ขายนะ ผมยังเล่นมันอยู่ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ